ถ้าปิตา บาปตาลอกหาแล เขา อย่างก่อนแม่แม่เท่าเท่าพวกหลักมาเว้าทนเอาลูกแม่ คอยย่างสิลมยานมือนกี่ตมกลมคองกันแท้ ฝืนเดินสองเท้าเป็นแผล ก็ซอยได้แม่เกือบแตะช้างดาว ตกกระตาลากหินลากหญ้าหัวคิดหัวขวบ โลกลาเนื้อบ้าล้วนๆแล้วก็สวมหมวกใส่ใบเก่า แม่จัดเตรียมให้ มีไข่ไก่ปลาร้ามะนาวปวดขาเมื่อยล้า พักเก่าต้องการแต่เช้าและข้าว ประจำ ไข่ไก่แล เขาเอาบ่อปลาร้าก็มี ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ดีเปล่งเสียงดังนี้แต่เศร้าหอดคำแม่คอยถือไม้ป้องกันไม้ เสียงไห้พึมพำแม่ลูกถูกบ่วงเวรกรรมชาตินี้ทนช้ำคงบ่มีมือ จนเจ็ดเรือเพิ่นนั้นเหลือเพื่อดีบาง สวรรค์เปิดแสงสว่าง ให้หนทางเฮาย่างบ่มืด เห็นรอยยิ้มแม่ ชื่นใจแท้ หน้าแม่ระลึก เมื่อวานฝันร้ายแล้วตื่นที่อยู่ตื่นเขา พ่อ และแม่ ไข่ไก่แล เขาเอาบ่อปลาร้าก็มี ข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ดีเปล่งเสียงดังนี้แต่เศร้าหอดคำแม่คอยถือไม้ป้องกันไม้ เสียงไห้พึมพำแม่ลูกถูกบ่วงเวร ชาตินี้ทนช้ำคงบ่มีมือ แต่เทือเพิ่นนั้นเหลือเทือดีให้บาง ตะวันเปิดแสงสว่าง ให้หนทางเฮาอย่างบ่มือ เห็นรอยยิ้มแม่ ชื่นใจแท้หน้าแม่ระรื่น เมื่อวานฝันร้ายแล้วตื่นที่อยู่มืออื่นเขา พอแล้ว ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับเชิญพวงมาลัยครับนะครับให้กำลังแรงใจกับนะฮะคุณแม่คำเปียง พูดดีนะครับจากตำบลกุตะไก้อำเภอปลาปาก
ค่ะเร็วๆ
หลานเอาพวงมาลัยไปให้ย่าไปให้ย่ายให้ป้า เป็นภาพที่อบอุ่นครับ กุตาไก้นี่ถือว่าเป็นแหล่งของนักร้องเสียงดี นะครับเป็นแหล่งของนักร้องเสียงดีมีทุกรุ่น มีตั้งแต่รุ่นหากระป๋อง
โอ้ย ห้องไซก็ได้เนาะ
ขึ้นไปจนฮอดรุ่นพอดีหนึ่งพอดีต้ม จนฮอดรุ่นต้มก็บ่ได้หนึ่งก็บ่ได้ลาบอย่างเดียว นะครับเชิญคณะกรรมการครับ
คุณยายคำเปียงพูดดีนะครับ เป็นคนคุ้นเคยมากนะครับ ผมมาปีไหนปีไหนแต่ว่าขาดคุณยายผมว่า มีการประกวดหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นคุณยายจะต้องมาทุกปีทุกปีนะครับถึงจะได้แชมป์ปีนี้ก็ต้องมาอีกปีหน้านะครับ นามสกุลพูดดีนี่ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นร้องดีได้ไหมครับ คุณยายเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสุข เมื่อสุขแล้วนะครับก็เฉลี่ยความสุขให้คนอื่น และเป็นผู้ให้ ผมว่าคุณยายเป็นคนสำคัญคนหนึ่งของตำบลกุตะไก้นะครับซึ่งทำให้ผลิตนักร้องมาเยอะเลยกันครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เข้ามาสู่กลุ่มนี้จะร้องเพลงเก่งทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ เลือกร้องเพลงภาพชีวิต
ค่ะ
ถ้าฟังตอนกลางคืนดึกๆนะครับ ผมว่าจะเห็นภาพชัดเจนมากว่าชีวิตชนบทมันเป็นยังไงทุกข์ยากยังไงปีที่แล้วตำแหน่งที่ไม่ต้องการ ผมยังคิดว่าเอ๊ะ สามีคุณยายถึงขนาดนั้นเฉลยปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ก็ภาพชีวิตลำบากมากนะครับคุณยายถ่ายทอดได้ดีครับ สมเป็นปรมาจารย์นะครับ เพราะนั้นเมื่อเตรียมตัวมาดีเป็นผู้ให้ตลอดนะครับสิ่งที่เราให้ไปนะครับคงจะตอบแทนนะครับขอให้คุณยายอย่าหยุดแค่นี้นะครับจงให้ความสุขแก่คนตลอดไปครับขอให้มีความสุขความสำเร็จครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณครับแต่ไม่ต้องเปิดก็ได้สปอตขั้นยังไม่ต้องเปิด
ค่ะ
ขณะนี้ถึงเวลา 12